ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่สองเนาะค่ะเด้อค่ะเช้าวันที่สองค่ะ แตงโมพารวยก็สิมาตามแนวทางให้พี่ให้น้องเนาะค่ะเนาะเพื่อมีแนวทางเพื่อมีรายวันเนาะค่ะเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็เบิ่งคลิปให้จบเด้อค่ะเด้อค่ะ ค่ะ เบิ่งคลิปให้จบเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแตงโมพารวยด้วยเด้อค่ะเด้อค่ะ แล้วก็ผู้ใดสนใจ ปูหลังแตกเนาะค่ะเนาะปูหลังแตกหรือแฟลชไดรฟ์เพลงของแม่ครูหอมหวนเนาะค่ะเนาะค่ะก็ทักแชท add ไลน์ของแตงโมมาได้เด้อค่ะเด้อค่ะ ไปติดตามรับชมรับฟังปู่ต่อเลยเนาะค่ะเนาะเพื่อมีช็อตเด็ดเนาะค่ะเนาะค่ะ ไปติดตามรับชมรับฟังเลยค่ะ
โอ้
มันห้องว่าไรวะ
ให้ให้มาฮ้องให้ฟังพร้อมเนาะปู่
นึกว่านกกรงไอ้นั่น
อืม
โอ้คือสิม่วนแท้
นึกว่า นึกว่าปู่สิเอานกเป็นกรงแล้วว่ากด
โอ้เอาเป็นให้ฮ้องไว้
ห้องเอา
เออ
อยู่หน้าหอนี่บ่ปู่
นักแก้วกะสิห้องว่า
แสดงว่า
มาหยังมาหยัง
โอ
มาหยังอืมเว้ยแล้วกะสิตอบว่าปูนอนหลับปูนอนหลับปูนอนหลับมาคักมาแน่นะนอกแก้วกะว่าไป
้
สิว่าไปหา
คักแน่นะ
สิว่าไปหาซื้อนกแก้วเอาได้ยังไง
นกแก้วกับนกแก้วปากเป็นบอกให้ได้คนรีว่านกแก้วถือว่าดังก็พอบ่เนาะว่า
โอ้ อืม
ไปหาคุณปูนกแก้วกันถือว่านี่เนาะ
เออ
ว่ามันคุณปูตายดิ
โอ้
คุณปูนกแก้วไปว่าไว้ฉันไม่ถือชะอ่อนร้ายเนาะผู้ใดก็ได้
อืม
ปูนก
ไอ้ถือว่าขี่เต็มมีว่าเป็นท่าหรอก
เออ
เป็นท่า
เอา น้ำลาย
บ่เอาแล้ว <laughs> น้ำลายเหี่ย
มันคือพอได้เออพอว่าได้ขี่ช้าช้าใหญ่อย่างคือนกแก้วว่าได้เมียนยากเลยไปไปแล้วก็รีเอามาหนักมาช้าจะเอามา
อืม
เออแค่ห้องบอกเลยกับพ่อละ
อืม
ชุบกับชุบกับชุบกับเขาเหรอแต่ว่าปากเอาแดงหลายขั้นว่าออกมาตายนกแก้วว่ะ
อืม เจ้าของสิบ่บีบคอมันบ่ปู่
ยังคือ เยอะ
มันอยู่ใช้นกแก้วเอาไป
<laughs>
พ่อก็จะได้เอาไปเชียงไว้
เยอะ ยังคือนกแก่นแว่นนะปู
ยากอีกละอีนกกระจายแม่งกับยาแต้มเดียวแล้วกลับมาห้องอีกแล้วมาเถียงกันมาสั่งว่า
เออ
เกือบถือแขนว่ามาสั่งว่ามาคักมาไงนะผู้ใดกันมาล่ะนกแก้วกับมีเหตุมีผลของมันนะแต่ว่ามันปากเป็นมันเบาเป็นนี่วางเพื่อบางที่กับแม่ของเขานี่ล่ะอืมนกแก้วกับว่าให้ระวังได้แล้วล่ะ
อืม
คักแม่ด้วยหรอไปจังไหนบอกเสียงเอง
ครับปู่
โชคดีโชคหมานบ่ล่ะคือพอมาบ่ล่ะ
มาอยู่ปู่ ครับผม นี่เอาถวายปู่
เอาไอ้หนังมาบ่
ครับผมที่สัญญาไปครับ
โอ้ว่าเป็นก้อนทั้งที่ว่า
ครับ
เธอสมบัติพัฒนาตัว
ครับ
ว่าป้าที่เขาว่าที่เขาว่าที่ท้ายป้าที่ท้ายป้าที่ท้ายว่าที่เขาว่าคักมาก
คนละครึ่งปู
มีมัดได้ละปูมีรางวัลปู
เขาเรียกว่าสมบัติ เขาเรียกว่าสมบัติคนละครึ่ง
โครงการคนละครึ่งติเจ๊วัน
ก็กันก็ละครึ่ง
โอ้
เพราะว่าว่าครึ่งอะไรแบบ
หืม
โอ
มัน้จะเราเอียงพอจักน้อย
โอ้
สิได้เฮ็ดต้นเงินอยู่ปู
เออกะว่าให้มันเหมือนกะว่าเบาเหมือนเนาะ
เออ
จ้า
กะว่าเท่านั้นเนาะกะว่าเขารับครึ่งพอว่าบ่แม่น
อืม
พอว่าที่เทิงส่วนหนึ่งมันไม่เบ๊
สอง
อืม
ปากพอไหมพอ
ส่วนหนึ่ง
สอง
เออ
สองส่วนหนึ่ง
มีรางวัลบ่ล่ะปูอยู่ในนั้น
เทหนึ่งส่วนสอง
จุดหนึ่งจุดสอง
สองส่วน
เราจากว่า
จ้า
ยังไม่ครึ่งนะเนี่ยดูแล้วยังไม่ครึ่ง
เออ
ไม่ต้องมาโกหกพ่อนะ
พ่อรู้ทัน
ขนาดว่าฉันได้เลยฉันว่าเนาะ
พ่อรู้ทัน
นั่นแหละสมบัติพัฒฐานนี่
มีรางวัลบ่ปูได้หั่นน่ะ
พูดได้ทำได้พ่อก็ให้เหมือนเดิม
ครับ
เงินเป็นก้อนเป็นตึกเดี๋ยวพิจารณาเงินก่อน
ไม่เจริญ
โอ้ยจะเหี่ยวแล้ว
<laughs>
ใช้เบิ้งตับไหนว่ามีรางวัล
มีรางวัลบ่ปู
จำได้มีรางวัล
ข้ามเบิ้งกันนะ
ทำเมืองก่อน
เออว่าที่ดินดอกอะไรมันมีอ๋อตัวนี้แม่ไอ้หลีว่ะเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งกันแล้ว
เออ
มีรางวัล
มันคือหลายใบ
<laughs> รวยได้หรือเปล่า
มีรางวัลค่ะปู
เดี๋ยวนับก่อนเออนับเบิ้งก่อนวันทูนับคือเก่า
วันทูอีกแล้ว
วันผู้อีกแล้ว
มันถูก
นับวันทู
วันทูเต็มกระเป๋าอยู่
ฮอดเท่านี้แต่ว่าว่า
นับหัวตะวันกับตู
วันทู
วันทูนับวันกับวันทูวันทู
อืม
วันว่าบ่เป็นนะวันทูวันทู
วันทูที่ปู
วันทูที่พอ
จ้า
เออ
เอาทำได้เฮียวันทูวันวันขอทีจำได้แล้ววันขอที
ขอที
นั่นขอที
เออขอจักที่ได้อีกพออืม
ขอ
ไว้ได้กับว่าไม่ว่าเป็นจัง
อืม
อืม
ว่าเขียนเลขใส่เนาะ
อืม
ว่าไม่ว่าไม่เอาตามไม้มาลูก
อืม
จำไม่
เอาตามนี่ว่าไม่เอามาไหม
บ่มี
ได้ได้มาช้างว่าหูจักเขียนเลขเขียนเบอร์ใช่ไหม
อืม
โอ
เนาะ
้
อ๋อจะเขียนจังไรเห็นเงินมันเป็นจังสี่เนาะใบกระดาษซื่อๆเขียนเลขกับเขียนว่าเป็น
ครับ
มันหลายใบค่ะดูดิ
ครับ
เฮ็ดจังไรก็หาว่าพออืมอ๋อหาหนักแล้วเอานี่หรอกเนี่ยใบนี่หลักใบแทกๆใบแรกๆเห็นมัน
เอกเลย
ว่าต้องหามันหนักมันเพ้อเวอร์จังหวะ
บ่ต้องไปบอกนะคะ
อืม มันเลือกตามมัน
ศูนย์
เก้า
หืม
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า
โอ้ศูนย์เก้า
ของแท้ว่าบอก
ของแท้ของแท้ค่ะ
คักแน่เนาะ
ศูนย์เก้า
ที่พ่อกะเฮ็ดจังสี่ละนะ
หกศูนย์เก้าโอ้
บอกอีกแล้ว
ตรงกับอันนกนกห้อง
นกแกนแว่นแก้แก้ห้อง
นกแกงโอ้นกแกงแว่นทอง
แต่เปลี่ยนเป็นนกแก้วห้อง้
โอ ปาดปาดปาด
หกศูนย์
ปาดปาดปาด
ขนาดหลับตานะเนี่ย
หกศูนย์เก้าใบเงิน
เออ
ถ้าลืมตาไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อืมค่ะปู
อืม
เขาแค่ไหม
คักแน่คักแน่แบบนี้
มันมีกี่ใบ
อันนี้จัง
อืม
ในนี้มันมีกี่ใบทำไมมันถึง
อื
จับถูกใบเดียว
ม
อืม
โปรด
หกร้อย
วิจารณญาณในการรับชมด่วน
หนึ่งร้อยใบ
หกร้อยใบแล้วเหมือนนั่น
บ่ตามนั้น
ตามนั้นก็ร้อยใบ
หกร้อย
อืมนับเอา
หกศูนย์ศูนย์เก้า
อืม
ของแท้แน่นอน
อืม
ไม่พูดมากหรอกเก็บคอ
อืมปูก็ได้
เห็นว่าอีนกแกงแว่นห้องมันก็เก็บคอ นกแก้วห้องว่ะ เออ ของแท้ไหม ของแท้ไหม นั่นแหละ พิจารณาว่า
พิจารณา
กว่าจะถึงวันที่สิบหก ยังเหลืออีกเยอะ เหลือยังพอ ไม่เวลาถืออีกเยอะ ลอตเตอรี่ยังไม่มานะพ่อ ยังเหลืออีกวันสองวันนู่นแหละ
อืม
บาทนี้เราลอตเตอรี่ที่ได้ตามกันที่บาท
อืม
ขายดีครับ
ห้องตะตองหมดเลยนี่ปู
ขายดีครับ
ขายดีครับปู
หน้าไหนพอชอยฉะว่าท่าน ช่วยรัฐบาลว่าท่านว่า งานเผื่อมันดีจังสิครับช้ามาคือรวมพลังไหมวะ ปกติว่าได้ขายหรอก บาทนี้ว่าได้ขายถึงว่าบาท ช่วยรัฐบาลคักว่าบาทนี้ว่าหาให้
ครับผม
มากเลย เขาเรียกว่าช่วยชาติ
อ่าตรงกันเต็ม
บอกได้โตเก้าบอกได้โตเก้า ว่างหันกับเก้าศูนย์เพราะว่าได้บอกโตเก้าเลยนะเพราะบอกโตมังเพราะบอกศูนย์เก้าเลยนะ
อืม
โอ้
ว่างหันมาเก้าศูนย์ว่า
ครับผม
เอามากับเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เพราะเขาว่าอะไรบอกนกแก้วเป็นผู้บอกหรือเปล่า นกแก้วมันห้องศูนย์เก้า ศูนย์เก้า บักเสียเอง เอาปัจจัยมารวมถวายพ่อกะดีศูนย์เก้าจักจักสีว่าจังไหนวะ
อืม
ทำไมมันบังเอิญอย่างนี้ เพราะว่าไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นการเจตนา
ครับผม
เจตนาให้มันเกิด มันก็ว่าได้เกิด คักแม่เนาะเอาแค่แข็งก็ไหว
อ่า
ทำไมไม่จับที่เดิมบางหันพอเรียงเลยไว้อย่างนี้
ค่ะปู่
ยังมาจับผิดจับถูก
ครับผม
ระวังนะงวดหน้าทำอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวพ่อลงโทษนะ
ครับผม
เดี๋ยวพ่อลงโทษนะเดี๋ยวเจอไม้เรียวนะข้างแน่นะแม่เขาจะลืมอยู่ไม่เรียวว่าท่านลืมสิพ่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอทำงานดีๆนะอย่าให้มันฉับเข้าบ่อยนะคุณอ่ะเก่งนะอีพอหูจักเขาฉับเข้าอย่าทำให้มันเขาเอิญทับเข้าอย่าทำให้มันทับกันดูหลาย
อืม
พยายามให้มันตรงๆอ่ะถ้างานไม่ได้นะเจอไม้เรียวนะเจอไม้เรียวนะไม่เรียวแปลว่าอย่างพอแฉะ
<laughs>
ถือแฉะแล้ว
อืม
คันว่าว่าฟังความถือแฉะกูดิว่าฉันทำไมเก่านะว่าทำไมไม่ถ้าเว้าไม่ฟังความครูถือไม้เรียวนะกูนี่ครูว่าพอเขาเบาให้เขาว่าว่าจังท่านหรอกคันไม่คำฟังความครูว่าท่านว่าอ๋อคือว่าว่าเป็นแล้วเนาะคือว่าถือได้พวกอ้าวพ่อก็กำลังหาเว้าอยู่นี่แหละอันถืออันบอกคักแน่เนาะพอเว้าพ่อถามว่าถือกับว่าเป็นหยังหรอกพ่อแต่ว่าว่าจะบอกเลขถือ
อืม
หันพ่อบอกเลขนี่ภาษาไทยกับรู้เรื่องภาษาลาวกับรู้เรื่อง
อืม
ว่าท่านง่ายง่ายไอ้พ่อว่าท่านว่าได้แต่งอ่ะเอาจังท่านละ
ครับผม
ครับ
ครับ
ได้แค่นั้นละ
ครับผม
เขียนค่ะปู่
อาหารวันนี้คืออะไรพ่ออ้าวยังอยากว่าแกงอีกเอาเท่าไหนว่าท่านใดกล่าวตัวเก้านั่นล่ะเอาเมื่อนี้ล่ะ
อ๋อ
เอาตัววัดออกมา
อ๋อตัวมันออกนี่บ่เจ้าค่ะ
อ๋อ
เอาตัววัดออกมือว่างหนึ่งไหนผู้ใดว่าท่านใดเก้าหากันที่เอามือแม่นว่า
จ้า
อืม
สำหรับอาหารวันนี้เก้าสิบสี่เก้าสิบห้าแค่นั้นล่ะมัดมือมัดมือจำทางได้บาท
ครับผม
เออเอาเอาเอาหายไม่ถูกไม่หลักไม่ถูกไม่หวานนะลูกเด้อ
จ้า
ท้ายคลิปนะคะท้ายคลิปนะคะท้ายคลิปแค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 ปค่ะ
ดูได้ใบได้ ใบนี้ติ นู่นแล้วก็มาจับถือค่ะ
ท้ายคลิปนะคะปู
นกแก้วถือสวย
นกเจ็ดวิ่งห้อง
ให้ค่ะเข้านะคะ
นกแก้ว
โอเคค่ะ
นกเกี่ยว
แคบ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 ค่ะ เนี่ย นกแก้วฮ้อง
ค่ะ ส่วนท้ายคลิปก็มีลาวมีต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ คือก็บ่รู้ว่าสิเป็นลาวเป็นต่างประเทศเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ปู่ก็ให้อาหารมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ค่าอาหารมื้อนี้ค่ะ สำหรับผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ผู้ใดเล่นอยู่ก็เอาไว้พิจารณาเด้อค่ะเด้อ สำหรับเฉพาะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดถ้าเราได้เก้าสี่เก้าห้ามื้อวานนี้ก็เอามื้อนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ เฉพาะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เก้าสี่เก้าห้าเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะเด้อค่ะ ก็ผู้ใดอยากได้ปู่หลังแตกเนาะค่ะเนาะ ปู่หลังแตกค่ะ หรือจะเป็นเพลงของแม่ครูหอมหวนเนาะค่ะเนาะค่ะ แล้วก็แฟลชไดรฟ์มีทั้งลำลองเนาะค่ะเนาะของเพลง ผู้ใดอยากได้สนใจก็เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเด้อค่ะเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้แตงโมพารวยก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ